សយម៉ែនឹកកូនណាកូនម៉ែសុំវកុំទៅចោលម៉ែណាកូនម៉ែស្រឡាញ់កូនម៉ែចង់ត្រូវការពារកូនណាកូនណា
จากนี้ไป หนูก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อยังไงแล้ว แม่มันน่ะเป็นผีจะมาทำร้ายพวกเองทุกคน
ไอ้ลูกผี อย่ามาเล่นกับพวกข้าอีกนะ
แบ่งปลาให้บ้างสิจ้า
ผีนางนุ่นมันจะเฮี้ยนสักแค่ไหนกันเชียว
คนกลัวมันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
นี่
แม่ช่วยดี
อ๋อเอ็งเรียกแม่เอ็งมาช่วยเหรอถ้าเอ็งไม่ยอมออกมาอีกแล้วก็ลูกเอ็งจะได้กลายเป็นผีไปอยู่กับเอ็งแน่
แม่จะไม่มีวันทิ้งลูกไปเด็ดขาด เอ็งอยากพรากข้ากับลูกนักใช่ไหม ข้าจะสอนให้เอ็งรู้ซะว่าความตายน่ะมันเป็นยังไง จากนี้ไปห้ามมาข่มเหงลูกข้าอีก เอ็งเข้าใจไหม
ฮะ
แม่นวลจริงๆภาษาเขมรคือแม่นวลนวล
แม่นุ่น
ครับผม
เดินทางมาถึงประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចានាងខ្ញុំនិមលជានាយិកាសាស្ត្រាហ្វីមក៏ដូចជាអ្នកបង្កើតគំនិតរឿងម៉ែកាឡាភ្លើងផ្ទាល់តែម្ដងចា។
ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับฉันได้ชื่อบุญจันทร์นิมลครับเป็นผู้เขียน บทภาพยนตร์และเป็นผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทสัตราฟิล์มด้วยนะครับ
เห็นว่าเป็นหนังที่ได้ทำยอดขายสูงสุดของประเทศด้วยใช่ไหม
ចាយើងក៏មិននឹកស្មានដែរថាភាពយន្តមួយនេះបានក្លាយជាភាពយន្តដែលរកចំណូលបានខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងប្រទេសចា
จริงๆก็ที่ผ่านมาเราก็ไม่คิดถึงขนาดนี้นะครับในประเทศกัมพูชายอดรายได้สูงที่สุดยอดรายได้สูงที่สุดนะครับ
อืมค่ะเห็นกระแสดราม่าแล้วยังว่าใกล้เคียงกับแม่นาคของไทย
តាមពិតអឺអារម្មណ៍យើងគិតថាពីព្រោះដោយសារជាប្រទេសទាំងពីរមានវប្បធម៌ជំនឿរឿងនិទានបែបអីហ្នឹងស្រដៀងគ្នាច្រើនមែនតើ
อาจจะคิดถึงความรู้สึกที่มองมาป๊บเดียวก็คิดว่าจะเหมือนกันแต่ว่าประเทศลาวทั้งสองนี่เป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีตำนานหรือก็มีวัฒนธรรมประเพณีอะไรคล้ายๆคลึงกันนะครับ
ចឹងខ្ញុំគិតថាបើយើងមើលមួយភ្លែតអាចនឹងយើងមានអារម្មណ៍ថាដោយសារតែវប្បធម៌យើងស្រដៀងគ្នាខ្ពស់ពេកយើងក្រឡេកមួយភ្លែតអាចនឹងយើងមានអារម្មណ៍ថាស្រដៀងប៉ុន្តែបើយើងចូលទៅមើលមែនទែនមើលរឿងពេញណានាងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនអាចនឹងបានចម្លើយមួយដែលខុសពីឥឡូវកំពុងគិត
เนื่องจากที่ประเทศของเราเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์หรือก็วัฒนธรรมอะไรคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็ดูว่าเราจะมีเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่ขอเรียนเชิญไปดูหนังนี้ให้จบบริบูรณ์นะคงจะรู้ว่าเหมือนหรือก็ไม่เหมือน
មុនពេលដែលយើងសម្រេចចិត្តផលិតរឿងម៉ែក្រឡាភ្លើងហ្នឹងគឺដោយសារអញ្ចេះដោយសារខ្ញុំជាកូនស្រីខ្ញុំធ្លាប់ឆ្លងកាត់ម្ដាយខ្ញុំឃើញម្ដាយខ្ញុំបង្កើតប្អូនខ្ញុំផ្ទាល់ភ្នែកហើយមានការលំបាកច្រើន
ก่อนที่เราจะเอาบทมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ดิฉันเป็นลูกผู้หญิงเคยเห็นแม่นะครับคลอดลูกตรงกับตนเองเลยครับ
ហើយចឹងយើងក៏ជ្រើសបង្កើតរឿងហ្នឹងនៅក្នុងសម័យឧដុង្គព្រោះសម័យឧដុង្គជាសម័យមួយដែលមិនទាន់មានបច្ចេកវិទ្យាពេទ្យច្រើនដូចបច្ចុប្បន្នចឹងទៅការបង្កើតរូបភាពអារម្មណ៍ហ្នឹងវាទាញទៅជំនឿរបស់ខ្មែរបានដិតដាមចា៎
สมัยการที่ดิฉันมองไปเห็นราชสมัยของอุดงนะครับที่มีมาประมาณร้อยปีอยู่แล้วที่มีประมาณร้อยปีอยู่แล้วคิดว่าสมัยนั้นเทคโนโลยีหรือก็อะไรทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยไม่ทันสมัยนะครับแล้วก็ในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็จะมองเห็นว่ายังมีผู้หญิงส่วนมากนะครับที่มีการลำบากเพราะว่ามีการรักษาลูกแล้วก็มีการตั้งท้องด้วยกับทำงานบ้านด้วยสามีนี่ก็ออกไปทำงานข้างนอกนะครับ
ចឹងទៅខ្ញុំក៏នឹកឃើញថាចង់ផលិតរឿងមួយដែលនិយាយអំពីការលំបាករបស់ស្ត្រីដែលពោពោះនិងមើលថែកូន
ดิฉันก็คิดอยากจะสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีการลำบากทุกอย่างที่ดังกล่าวมานี้ครับ
ហើយមួយទៀតហ្នឹងដោយសារចេះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគេមានជំនឿមួយគឺដោយសារខ្ញុំបានសង្កេតឃើញថាក៏មានស្ត្រីខ្លះតាំងពីខ្ញុំនៅក្មេងម៉េះគឺខ្ញុំធ្លាប់ឮអំពីរឿងរ៉ាវរបស់ស្ត្រីដែលបង្កើតកូនអត់រួចហើយស្លាប់ហើយបច្ចុប្បន្នក៏នៅមានហេតុការណ៍បែបហ្នឹង
ตั้งแต่ฉันยังเด็กอยู่นะครับก็ได้ยินครับเรื่องราวที่ผู้หญิงนะครับเวลาที่ตั้งท้องแล้วจะตายไปนั้นก็กลายเป็นผีที่เป็นผู้หญิงที่ตายทางคลุมนั่นแหละคิดถึงเรื่องนี้ก็อยากจะเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับผู้ใหญ่ชาวกัมพูชาเนี่ยมักจะจะเล่าเรื่องหรือก็ตำนานเกี่ยวกับเรื่องที่พูดว่าเป็นภาษาเขมรคือปลายกระลาเพลิงคือหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่ ตายทางคลุมนั่นแหละ อย่างนั้นก็คิดถึงเรื่องราวทางนี้พาให้ฉันเนี่ยอยากจะสร้างภาพยนตร์นี้ขึ้นมาครับถ้าเราพูดถึงแม่นุ่นหรือก็แม่กะลาเพลิงนี้คือมักจะมองไปหาอะไรที่เป็นความโหดร้ายความน่ากลัวหรือก็รุกลักที่น่ากลัวของพี่นั่นแหละ
อืม
ចា
จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรามองไปแค่ความโหดร้ายของเธอเท่านั้นนะครับอันที่จริงเนี่ยการที่เธอตายไปนั้นเพราะว่าเธอตั้งครรภ์และคลอดลูกไม่ออกก็เลยตายดิฉันนั้นคิดถึงความเป็นคุณแม่เวลาที่ตายไปเนี่ยวิญญาณของเธอเนี่ยยังสับสนวายคิดถึงลูกมุ่งแน่นไปกับความลับของคนแม่ต่อลูก
នៅក្បែរនាងខ្ញុំនេះគឺតួឯកស្រីនៅក្នុងរឿងគាត់ឈ្មោះថានួនចា
กับข้างขวามือของฉันนี่ครับ
ចា
ค่ะ
เป็นนางเอกนะครับชื่อในภาพยนตร์ชื่อว่านวลนะ
ហើយនៅខាងក្រោយនេះគឺឌីគឺជាស្វាមីរបស់នួនចាចា
อืม
ครับและพระเอกนี้ชื่อในภาพยนตร์ชื่อเดือนนะครับชื่อเดือนเป็นสามีของนวลนะครับและนวลนี่ก็มีลูกสี่คนนะครับ
ឌឿន ចា
อ๋อ
นับทั้งในท้อง
ហើយនេះគឺជាកូនស្រីច្បងរបស់នួន
นี่เป็น
ចា
ลูกผู้หญิงโตนะครับ
อันนี้สร้างจากเรื่องจริงไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องแต่ง
ផ្អែកទៅលើរឿងដែលយើងបានស្រាវជ្រាវបូកនឹងការសម័យ
อันนี้ก็รวมกับเรื่องราวที่เราได้ค้นคว้ามาเสิร์ชมานะครับรวมทั้งครับเรื่องจริงบ้างนะครับ
อืม ก็คือเหมือนมีเค้าโครงเรื่องจริงในอดีตมาผสมกับเรื่องแต่งที่ทำให้ทันสมัยขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ก็จะเจอเรื่องใด
យើងបូកបញ្ចូលអារម្មណ៍គ្នាចា
ครับอันนี้ก็รวมกันนะครับเคยที่เสิร์ชมานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดตะแก้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบทศวรรษที่เก้าสิบต่อมาก็เราจะเอาเรื่องจริงนั้นมาผสมกับตำนานของเขมรที่เราเรื่องเกี่ยวกับ ปลายกลาเพลิงหมายถึงว่าผู้หญิงที่ตายทั้งคลุมนั่นแหละ
ถามน้องนักแสดงบ้างว่าบทบาทที่ได้รับยากขนาดไหน
សម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ជាតួសម្ដែងដោយសារតែទីមួយខ្ញុំជាមនុស្សស្រីដែលនៅលីវអឺខ្ញុំអត់ទាន់មានគូដែលយើងត្រូវអឺទៅដឹងថាអារម្មណ៍ស្រឡាញ់កូននិងអារម្មណ៍ជាមនុស្សស្រីដែលមានប្តីហ្នឹងមានអារម្មណ៍ម៉េចទេ
ดิฉันนี่ก็เป็นผู้หญิงและก็ยังโสดด้วยความรู้สึกไม่รู้ว่าไปดูแลลูกเป็นยังไงให้ดีต่อมาก็ได้มาศึกษาค้นหาข้อมูลต่างๆจากพี่นิมนต์และก็คุณแม่ดูแลลูกเป็นยังไงเนี่ย
ลองสวมบทบาทแม่นูน สักนิดนึงได้ไหม
សយសយមករកម៉ែវិញមកកូន
อืม
សយម៉ែនឹកកូនណាកូនម៉ែសុំវកុំទៅចោលម៉ែណាកូនម៉ែស្រឡាញ់កូនម៉ែចង់ត្រូវការពារកូនណាកូនណា
เออ
อืมเก่งมาก
น้ำตาไหล
เก่งมาก
จริงๆเนี่ยคือประเทศเราทั้งสองเนี่ยคือประเทศไทยและประเทศกัมพูชานะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านอันใกล้ชิดที่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวกัมพูชาเนี่ยชอบดูหนังไทยชอบซื้อสิ่งของผลิตภัณฑ์อะไรของไทยนะครับ ดังนั้นดิฉันอยากให้คนไทยและก็คนกัมพูชามีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่สุดนะครับถ้าเรามองกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหรือก็ทศวรรษ เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยคือระหว่างประเทศทั้งสองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวิสัยอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยก็ได้ร่วมมือกันในการผลิตภาพยนตร์ก็เอาหนังไทยมาฉายที่กัมพูชากัมพูชาไป ไทยอย่างนั้นก็การร่วมมือนี้อัน ดีที่สุดนะครับอย่างนั้นดิฉันก็เหมือนกันในขณะนี้ดิฉันอยากให้คนไทยและก็กัมพูชานี้มีความสัมพันธ์เหมือน ครับในอดีตกาลเรียนเชิญคนไทยนะครับทุกๆคนเนี่ยมาดูหนังนี้นะครับเวลาที่ดูแล้วจะหายข้อสงสัยว่าเรื่องนี้ได้ก๊อปปี้จากครับเรื่องครับแม่นาคพระโขนง จริงหรือเปล่า